ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึงสมาร์ทวินเทจโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสวัสดีครับพี่ธรครับ
สวัสดีพี่ไก่และท่านผู้ชมครับ
ต้อนรับเข้าสู่รายการวัยรุ่น เก้าสิบ ครับผม
และนี่คือวัยรุ่น เก้าสิบ ที่บอกว่าเราเราอยากทำมานานละ แต่เราต้อง
ทำอะไรครับพี่
โอ้โห มันมันเป็นยุคเราอะ <laughs> มันเป็นยุคที่แบบเกิดมากับเราแล้วแล้วมันไม่รู้จะตายกับเราหรือเปล่า
ครับ
แต่หลายหลายอันที่เราจะพูดถึงเนี่ยหายไปแล้ว
ทำไมครับพี่ อ่า ครับ
วันนี้ว่าด้วยเรื่องของการเจาะเวลาหาอดีตไปรื้อฟื้นความหลังเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ
มือถือ
อืมเฮ้ยเขา
มือถือไม่ใช่คาราบาวนะมือถือนะ
<laughs> โทรศัพท์มันต้องก็ต้องใช้มือถือดิ
อ้าวใช่เดี๋ยวพี่จะพี่จะใช้อย่างอื่นถือได้ยังไงเรา
เออมันใช้มือถือได้ยังไงใช่ไหมเออ
คุณแย่งผมเล่นนะ
ต้อง ต้องบอกว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยก็คือโทรศัพท์เคลื่อนที่
ครับ ครับผม
แบบไร้สายนั่นเอง
อืม
ซึ่งเกิดมาเนี่ยโอ้โหยาวนานมาก ย้อนอดีตไป ผมก็เพิ่งรู้นะว่ามือถือเนี่ยโด่งดังเป็นที่รู้จักเนี่ยก็คือยุค
อืม
เก้าสิบ นี่แหละ แต่จริงๆแล้วก่อนจะมาเป็นมือถือที่ขายกันตามท้องตลาดนะ
ใช่ครับ อืม
ต้องย้อนประวัติศาสตร์ไปนานพอสมควรเลยครับ
ครับ
รู้ไหมครับว่าใครเป็นคนคิดค้นมือถือขึ้นมา โอ้โห
มาร์ตินคูเปอร์
โอ้โห นี่เลย นี่ คุณลุงขาวๆนี่เลยนะ
เหมือนผู้พันเหมือนผู้พัน เค เอฟ ซี มากเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปนะอ่า
คล้ายๆผู้พันแซนเดอร์นะ คุณมาร์ตินคูเปอร์เนี่ยเป็นชาวอเมริกันนะครับก็ได้รับการยกย่องเป็นบิดาแห่งโทรศัพท์มือถือนะ
ครับ ครับ
เขาก็คิดค้นตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบหก ก่อนเราเกิดอีกนะ
เกิดตั้ง สามสี่ ปี
อ่าแต่เนี้ยคิดค้นเนี่ยตอนนั้นด้วยเทคโนโลยี
ครับ
มันยังไม่ล้ำสมัยพอ จนถึงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาก็สามารถสร้างโทรศัพท์เครื่องแรกได้เป็น
อืม
Motorola DynaTAC อื
ก็แสดงว่าโมโตโรล่าเป็นยี่ห้อแรกของโลกสิ
ม ที่เกิดมาบนโลกฮะลืมตามาดูโลกเนี่ยโทรได้ครั้งแรกนะ
เนาะ อืม
ชาร์จแบตหนึ่งครั้งโทรได้ สามสิบห้านาที <laughs> แล้วชาร์จแบตสิบชั่วโมง
สิบชั่วโมง
โอ้
เดี๋ยว
ไปดูหน้าดูตาหน่อย
ชาร์จตั้งสิบชั่วโมงอ่ะ
สิบชั่วโมงนี่หน้าตาอย่างนี้เลย
เออ
เห็นไหมโอ
โอ้ ก็
้
ก็ถ้าย้อนไปสมัยนั้นก็หรูดูแพงอยู่นะทำไปเล่นไปนะทำไปเล่นไปนะ
เฮ้ยแต่ เฮ้ยดูดีนะดูดีนะผมว่าดูคลาสสิกนะ
ผมว่าเนี่ยเขาไป adapt มาจากไอ้วิทยุสื่อสารของทหารแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์อืม
อ่าคล้ายๆคล้ายๆแค่ตัดสายเอาไว้นะ
ถูกต้อง
และที่สำคัญราคาขายตอนนั้นน่ะหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
ครับ
ถ้าเราดูตอนนี้รู้สึกแพง
สอง หนึ่งหก ปีสองพันห้าร้อยสิบหก
เออ
แสนสาม
แสนสาม
ถ้าตอนนี้ก็หลักล้านเหมือนกันนะ
ก็แพงอยู่เพราะตอนนั้นทองไม่กี่บาทอ่ะเออ
ค่าเงินอ่ะ ถูก
นะฮะ แล้วแต่ว่ารุ่นนั้นน่ะอาจจะไม่ค่อยแพร่หลายในเมืองไทยเท่าไหร่
เออ ครับผม
แต่ว่าในเมืองไทยเราจะคุ้นกับสามรุ่นนี้ฮะ
อ่า
ที่เขาบอกกันเขาแซวกันหุ้ยโทรศัพท์มือถือแล้วมันใหญ่มากเลย
เออ แกลลอนนะ
เออ อย่างกับกระเป๋าแบบทหารน่ะนะอ่า
<laughs> เอออ่า
นี่ฮะ แดนคอเจ็ดศูนย์หกศูนย์อ่า
อ่า หนึ่งยี่ห้อละ
โนเกียโมบิล่าทอล์กแมน
เนี่ยความรู้ใหม่ผมเลยว่าโนเกียมีรุ่นรุ่นนี้ด้วยผมไม่รู้นะ
สวยนะผมว่าสวยดีเท่ดี
ผมไม่จำแต่ฮอตไลน์อย่างเดียว
อีกอันหนึ่งครับ Ericsson Hotline
อืมอันเนี้ยข้างบ้านผมก็มีโหเมื่อก่อนป้าข้างบ้านรวย
เหรอ โอ้ผมดูแล้วคล้ายๆเนี่ยฮะโทรศัพท์สนามของทหารน่ะ
นั่นเห็นป่ะผมบอกแล้วถอดโมเดลมาจากของทหารแน่นอน
เออ ใช่ใช่ซึ่งเขาขายครั้งแรกเนี่ยนะท่านผู้ชมย้อนไปเมื่อปี
อืม ครับ
สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าอ่าเมื่อกี้ไอ้นั่นเครื่องแรกอะสิบหก
หนึ่งหก
สิบสิบสิบปี
สิบสามปีกว่าจะได้ผลิตแล้วออกมาขายได้นะฮะ
สิบสามปี ในเมืองไทย
อ่ะและนั่นก็คือเรื่องการเริ่มต้นของโทรศัพท์มือถือ
อ่าใช่ครับ
แต่เชื่อไหมครับว่าจักรวาลของโทรศัพท์มือถือมันไม่ได้มีเล่นๆ
อืม ใช่
เพราะว่าออกมาแรกๆเนี่ยนะคือคนซื้อได้ก็ต้องมีสตุ้งสตังค์อ่ะนะแล้วก็แบบยุคนั้นเนี่ยค่ายมือถือก็ยังเพิ่งเริ่มต้นต่อแตะต่อแตะกัน
แน่นอน ใช่ ใช่ใช่
อ่ะเราย้อนไป
ครับ
เราเห็นครั้งแรกในโทรศัพท์มือถือ
อืม
อันเบลเลอร์เลยนะ
ใช่
ขอโทษอีกไม่นานฮะปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ครับ
โมโตโรล่านี่แหละครับ
แค่ห้าปีเองนะ
ใช่
พัฒนามาเหลือคืบกว่าๆแต่ว่า
เนี่ยแล้วพับได้ด้วยนี่นี่ตามหน้าจอเลยเห็นไหมฮะ
ผมเคยเห็นมันอยู่อะมันเหมือนของเล่นมากเลยนะ
เฮ้ยแต่มันสวยนะ
ถูก
ยุคนั้นสวยแล้วก็ผมผมจำได้ว่าแพงมากแพงมากนะ
อ่า ครับ ครับ สามสี่หมื่นอะ
อ่าแพงมาก
ครับ
นั่นก็คือโมโตโรล่าไมโครแท็กอ่าไปดูกันต่อ
อือหือ อะไรที่มันหายไป
<laughs> เนี่ยตามภาพเลย
พอไอ้นั่นมา
ไอ้นี่ก็หาย
ไอ้นี่ก็หายไป
จริงๆยุคนั้นเนี่ยยังพอมีอยู่นะ
ครับ
ยังพอมีอยู่เพราะว่าโทรศัพท์มือถือมันยังไม่ได้แบบมีทุกคนทุกบ้านไง
ใช่
โทรศัพท์ที่เป็นแบบโทรศัพท์มีสายแล้วก็โทรศัพท์สาธารณะยังพอมีอยู่
อ่า ถูกต้อง
อ่าซ้ายมือเนี่ยอาจจะเห็นยากนิดนึงเพราะเป็นแบบหมุนๆนะอ่าตรงกลางเนี่ยยังมีอยู่ในยุคนั้น
หลุนหมุน หมุน ครับ
ขวามือเนี่ยก็มีบ้าง
เสียบอันนี้เสียบการ์ดละ
อ่าใช้การ์ดนะฮะซึ่งยุคนี้ถ้าใครมีเนี่ยบอกทีผมว่าหายากมากนะ
อืม มันเป็นของสะสมไปแล้วอะ
นะหายากแล้วแล้วก็เทคโนโลยีพอมันพัฒนาไปเรื่อยๆนะโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นมากกว่าโทรศัพท์ละ
ครับ ใช่
เขาบอกซื้อโทรศัพท์เดี๋ยวนี้ไม่ได้ซื้อมาโทรพี่ไก่
ซื้อมาถ่ายรูป
ซื้อมาดูว่าไปทางไหน <laughs> เป็นแผนที่
มันเลยทำให้
เนี่ย
จี พี เอส เสียไปเลยอะ
ใช่ใช่เนี่ยไอ้สมุดที่ดูแผนที่อ่ะมันเลยไม่มีแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่นะต้องมานั่งกลางแผ่นนะแต่ผมสมัยก่อนผมขับรถผมก็ดูแผนที่นะ
เออ ดูใช่ไหมเออนะแล้วก็การ์ดโทรศัพท์ไม่มีแล้ว
ดู ไม่มีแล้วไม่มีเห็นแล้ว
เดี๋ยวนี้ใช้โทรศัพท์มือถือกันหมด
ร้านสมาร์ทวินเทจร้านขายเครื่องเสียงนำเข้าจากต่างประเทศ คิดถึงเครื่องเสียงคุณภาพสูง เพื่อขับขานเพลงที่ท่านรัก ให้ไพเราะยิ่งขึ้น คิดถึง Smart Vintage โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สี่ ห้า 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 ห้า
ยุคนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือพี่ไก่ใช้เครื่องแรกรุ่นอะไร
ของผมโนเกียบานาน่า
โอ้เฮ้ยสวยนะ
แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์ผมใช้ตามคีนูริฟ
ผมก็เคยใช้รุ่นนี้แต่ว่ารู้สึกเป็นเครื่องที่สองที่สาม
ครับ ใช่ผมต่อจากพี่อ่ะ
อ่าแต่เครื่องแรกผมเลยอ่ะจำได้เลยซื้อต่อจากเพื่อนฮะตังค์ไม่มีขอมันผ่อนก็ดูหรูหรามาเห่าอยู่นะ
อืม เพื่อนพี่ก็ใจดีนะอุตส่าห์ให้ให้ผ่อนนะ
ตอนนั้นยังนึกอยู่คุยอะไรมันวะมันยอมให้นะอ่าแล้วมันก็มันก็แบบแต่เราซื้อมาส่วนมากซื้อมาพกครับท่านผู้ชมเพราะว่าราคาโทรตอนนั้นน่ะมันคิดเป็นนาทีคิดเป็นวินาทีอ่ะแพงอ่ะ
เนาะ แพงมากอ่ะ แล้วประเด็นจะโทรหาใครก็ยากด้วยเพราะส่วนใหญ่โทรเข้าบ้าน
ใช่ใช่ถึงมีธุรกิจไงเอาโทรศัพท์มือถือมาให้เช่าเพื่อโทรไปทางไกล
อ่า โอ้หน้ามหาลัยเนี่ยไปดูเหอะ
โทรไปต่างประเทศอะไรเงี้ยมันจะถูกหน่อยอ่า
ถูกต้องถูกต้อง
แต่ถูกยังไงก็ยังแพงครับ
ใช่ครับ
เราพูดถึงโนเกียที่ผมและพี่ไก่ใช้เป็นเครื่องแรก
ครับเพราะเมื่อก่อนเนี่ย
เพราะอะไรรู้ไหม
ผมว่ามันมีแต่โนเกียกับโมโตอ่ะ
เออ ใช่มีอยู่ไม่กี่ยี่ห้อ
อืม
แล้วโนเกียเนี่ยตามตามที่ขึ้นหน้าจอเลย
อ่า
โนเกียยุคนั้นครองเมืองครองประเทศ
ถูกต้อง
ครองโลกเลย
โนเกียนี่ของประเทศอะไรพี่
ฟินแลนด์ฮะ
นั่นนะฟินแลนด์
ฟินแลนด์แล้วก็เป็นของที่แบบต้องยอมรับอย่างคือของเขาดีอ่ะ
ครับ ใช่
อ่ายุคนั้นที่ของเขาคือแบบเป็นผู้นำตลาดได้เพราะคุณภาพดีด้วย
เพราะเขาขยันผลิตมาแต่ละรุ่นเนี่ยไล่ตามไม่ทันแล้วนะ
โอ้โห ตอบโจทย์การใช้งานอ่านี่ตัวอย่างนะไปดูกันเลยทำไมโนเกียถึงครองโลกครองประเทศ
ถูกต้อง อ่า ครับ
หนึ่งคือถึกทนและถูกคือคือถามว่าถูกเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกมากหรอกแต่เมื่อเทียบกับหลายๆยี่ห้อแล้วมันคุ้มค่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ่ามันก็เลยครองตลาด
ของผมเนี่ยสามสามหนึ่งศูนย์ผมใช้ได้เกือบสิบปีนะ
สามสามหนึ่งศูนย์ สามสองยุคแบบขายดีมาก
เปลี่ยนหน้ากงหน้ากากเป็นว่าเล่นน่ะ
คือเขาบอกว่ายุคนั้นนะถ้าทำงานนะแล้วใช้มือใช้ของอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่ต้องมีอ่ามีบ้าน
อืม ครับ บ้าน
มีรถ
รถ
มีมือถือ
อ่า
และมือถือต้องมือถือโนเกีย
ไอ้มือถือเนี่ยคือปัจจัยที่ห้าไง
อ่าแล้วมือถือเนี่ยถ้าเป็นมือถือโนเกียเนี่ยนะ
ครับ
เราไปไหนไปเที่ยวอะไรอย่างนี้นะอ่าเข้าผับเข้าอะไรนะมันต้องมีกระพริบกระพริบที่เสา
อ่าธรรมดาสมัยนั้นของเล่นมันก็ต้องมี
อ่าหน้ากากเนี่ยมันต้องมีถอดเปลี่ยนได้เออ
เปลี่ยนเป็นว่าเล่น
นะบางทีแบบซื้อของขวัญให้แฟนเนี่ยไม่รู้จะซื้ออะไร
อ่า
มือถือมันก็อาจจะดูแพงไปซื้อหน้ากากไปให้แฟน
ครับ ซึ่งเมื่อก่อนหน้ากากไม่ได้ถูกเหมือนทุกวันนี้นะครับ
ไม่ถูกไม่ถูก
หลายร้อยนะครับ
น่าอย่างได้คือจุดเด่นโนเกียนะฮะคือว่ามีมือถือหนึ่งเครื่องเนี่ยเหมือนมีเป็นสิบสิบร้อยร้อยเครื่องเพราะเปลี่ยนหน้ากากได้
ครับ ถูกต้อง ใช่
แล้วเขาก็มีแฟชั่นด้วย
ครับ ไอ้รุ่นลิปสติกเนี่ย
ไอ้ไอ้ซ้ายมือเนี่ยผมไม่เคยเห็นนะนะ
มันเป็นเขาบอกมันเป็นรุ่นลิปสติกอันแค่นิดเดียวคืบๆเนี่ย
คือมันเล็กมากนะ
ใช่
เฮ้ยแต่ยุคนั้นจำได้ว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นเพราะว่าราคาแพง
ถูกต้อง
แพงมาก
แพงมาก
แล้วมันมันเล็กไง
ถูกต้อง
เออพูดถึงเรื่องความเล็กเนี่ยโนเกียไม่เล็กที่สุดครับมีเล็กกว่านั้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้จะมีแตะนิดนึงแล้วตอนหน้าเนี่ยจะมีเรื่องโฆษณามือถือมาเล่าให้ฟัง
อืม ใช่
เอาความเล็กมาโชว์กันเลยอ่าไอ้ตรงกลางนี่เจ๋งผมเคยใช้เคยใช้
ถูกต้อง เจ็ดหกหนึ่งศูนย์
สวยมาก
ครับ
และดีไซน์ดีมาก
เหมาะกับผู้หญิง
บอกจริงๆผู้ชายก็ใช้บ่อย
เราผมเห็นผู้หญิงใช้ประจำเลย
เพราะอะไรรู้ไหม
อืม
เพราะรุ่นนี้เนี่ยมันเป็นมือถือรุ่นแรกๆที่หน้าจอเป็นสี
ใช่
แล้วเป็นมือถือที่เสียงดีมาก
ถูกต้อง
ผมเป็นคนชอบฟังเพลงไงเนี่ยเป็นหนึ่งในรุ่นที่แบบเฮ้ยซื้อมาฟังเพลง
แต่ผมว่าชอบไปแปดสองห้าศูนย์เพราะมันเป็นผีเสื้อ
โอ้โหรุ่นนี้แพงรุ่นนี้แพง
เหมาะเวลาอยู่กับมือผู้หญิงนะมืออ่อนๆนะ น่ารัก
ดูมือเขาหรือดูมือถือ
<laughs> ดูอยากได้มือถือของเขาแต่แหละเลยต้องไปดูมือเขา
อ่ะต่อไปอู้นี่นี่นี่เข้าสู่ยุคก่อเกิดสมาร์ทโฟนเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้สมาร์ทโฟนรุ่นหลังดูดิฮะนี่คือการดีไซน์ของเมื่อ
ถูกต้อง
สามสิบ สี่สิบ ปี สามสิบ ปีก่อนอะ
ซึ่งมันหรูแล้วนะ
สวยนะสวยมาก
มันหรูแล้วหรูแล้วหรูแล้วตระกูลเอ็นทั้งหลายแหล่ของโนเกียนี่เมื่อก่อนคือเจ๋งมากนะ
โอ้โห ที่ดูเนี่ย เอ็น เก้าห้า นี่แพงมากนะ
ถูกต้อง
ผมมี เอ็น เจ็ดสาม เอ็น เจ็ดสอง เอ็น เจ็ดศูนย์ นี่สามรุ่นนี้ผมเคยใช้หมดละ
โหนี่
คือเป็นอะไรที่ชอบมากอ่ะ
นี่คุณมาเกทับผมมันยัง
อันนี้ต้องยกให้คุณนะของแพงนะ
ใช่ครับของแพงครับ คือผมก็เคยไปจีบสาวๆผมมองเลยเขาใช้มือถืออะไรอ่ะถ้าใช้พวกอย่างนี้รีบเดินเข้าไปหาเลยนะ
บอกฐานะเลยนะ
บอกฐานะเลย
เออบอกฐานะเลยแล้วรุ่นนี้นะเป็นรุ่นที่แบบว่า
สไลด์ตึ๊บตึ๊บ
ในยุคนั้นเนี่ยจะมีลูกนักการเมืองที่ดังมากยุคนั้นนะ
ใครครับ
ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเขาก็เป็นผู้นำเข้าโทรศัพท์มือถือที่แบบเขาบอกติดอันดับแพงอันดับต้นๆของโลกเวอร์เวอร์ชูหรือเวอร์ชูอะไรเนี่ย
เอาโอเค ผมไม่รู้จักยี่ห้อนี้เลยจากใจเลย
เครื่องเราเป็นล้าน
เดี๋ยว
เออจริง
มือถือบ้าบออะไรเครื่องไปร้าน
จริงมันมันก็แบบประดับด้วยเพชรด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
<laughs> เขาเอาเพชรไปแตะเองหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอามือถือผมไปแปะมั่งเหรอ
เออ จริงจริงมันมีมี ว่าด้วยเรื่องของแพงของโนเกียไปแล้วอันนี้ก็มาดูคู่แข่งโนเกียบ้าง
ครับ ครับ
โนเกียในยุคนั้นในครองตลาดแบบประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เขาเรียกมวยถูกคู่เลย
โหแต่อีกสองสองยี่ห้อนี้ก็ไม่ธรรมดาหนึ่งคือโมโตสองคือโซนี่อีริกสัน
โมโตโรล่า ครับ ครับ ใช่
จริงๆโซนี่อีริกสันเริ่มแรกเนี่ยคือโซนี่และอีริกสัน
อ่าแยกกัน
ก่อนเข้ามาควบกันเป็นโซนี่อีริกสันอ่าไปดูครับ
อืม รุ่นเนี้ยโมโตโรล่าที่ผมบอกเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมชอบใช้มากนะ
โอ้โห เฮ้ยโมโตโรล่าเนี่ยยุคนั้นเนี่ยเขาจุดเด่นเขาเลยฝาพับ
ทุกอย่างพับได้หมด
อ่าแล้วก็นี่นะตอนเราไปเที่ยวนะจำได้ไหมตอนวัยรุ่นนะไปเที่ยวนะ
ครับ เอาเที่ยวยุคไหนพี่
ยุคเราที่มีพวกโมโตเนี่ย
โอเค
เขาเขาจะมีแบบว่าอ่าบางทีเด็กเสิร์ฟมาแล้วเราจะให้ทิปใช่ไหม
อ่าฮะ
โชว์มือถือ
ฮึบฮึบฮึบน่ะ
ใช้มือถือหนีบ
น่าโถให้เขา
หนีบทิปนะเด็กมันไม่เอาเงิน
คุณ คุณไม่ได้เอาไอ้นี่ไปหนีบอะไรเขาใช่ไหม
ไม่ไม่เด็กไม่เอาเงินที่ทิปเด็กมันหยิบมือถือ
โอเค โอเค โถ รุ่นนี้เนี่ยไอตัวยิ้มเนี่ยจำได้เลยโมโตเนี่ยวีแปดศูนย์แปดแปด
เออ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  รุ่นนี้ก็ราคาไม่ไม่ถูกเลยรุ่นนี้แพงผมจำได้รุ่นนี้แพงแล้วรุ่นขวาสุดเนี่ยเป็นรุ่นที่สวยมาก
อืม อันนั้นนะคลาสสิก
สวยมากและดีไซน์สวยมากได้รับ
ผมเคยซื้อให้แฟนเก่าด้วย
นะ
เอ้าเมื่อก่อนมันตั้งสองหมื่นกว่าบาทผมยังมีตังค์ไปซื้อให้เขา
สายเปย์ก็มา
เอาโถซื้อแป๊บแล้วอีกแป๊บนึงยืมไปจำนำ ผมมันสายจำนำอยู่แล้ว
ตรงนี้ไม่ต้องตัดออก <laughs> เอาต่อต่อไปโอ้โหนี่ก็คือรวมบรรดาแบบรุ่นต่างๆมือถือรุ่นยอดนิยมเลยนะ
สายจำนำอยู่แล้วผมอะ อันนี้เฉพาะโมโตนะพี่เพราะว่าโมโตเนี่ยเข้าปียี่สิบหก
อ่าเยอะแยะมาก โอ้โห
แล้วเขาเริ่มอ่ะเขาพัฒนามาเรื่อยแล้วเริ่มไป วาย ปีห้าแปด
สามสิบกว่าปีนะ
ในการแต่เดี๋ยวนี้ผมแทบจะไม่เห็นโมโตอ่ะ
เออ พอมีอยู่
ยังมีใช่ไหม
ยังมีครับเป็นสมาร์ทโฟนยังพอมีอยู่แต่มีไม่เยอะรุ่นอ่าไปดูต่อนะครับผมโซนี่อีริกสันอย่างที่บอกยุคแรกเลยเนี่ย
อืม อืม ครับ
เจ้าตลาดเนี่ยโอเคต้องยอมรับว่าเป็นโนเกียโมโตนะแต่โซนี่อีริกสันยุคแรกที่ดังคืออีริกสัน
ครับ อืม ถูกต้อง
อีริกสันเนี่ยทำออกมาในจุดเด่นของเขาเลยครับคือ
เสามันจะใหญ่อะ
โอ้โหขอโทษครับท่านผู้ชม เล็กมาก
แค่นี้ครึ่งครึ่งมือนี่
คือแบบเล็กกว่าฝ่ามือ
อ่า
แล้วเป็นอะไรที่แบบออกมาแล้วราคาสูง
ถูก
คือมือถือยุคนั้นเนี่ยมันจะตัวใหญ่อะ
ครับ
ไซส์มินิเนี่ยคือเดาไว้เลยครับแพง และ
แต่ของอีริสันโซนี่อีริสันเนี่ยเขาบาง
บางและเล็ก
เขาจะได้บาง
เออแล้วก็เป็นแบบฝาพับเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะผมเคยใช้เป็นเครื่องที่สอง
ครับ
หลังจากใช้เครื่องแรกก็ใหญ่เป้งผมก็ใช้เครื่องที่สองคืออีริกสันสีเนี่ยครับรุ่น
อ่า
ที ยี่สิบแปด เอส เลย
ผมก็ใช้ ที ยี่สิบแปด เอ แหละสีดำ
เออแล้วเป็นสีเหลืองผมจำได้เลยโอ้โหสวยมากแล้วมันไปไหนก็ไม่รู้
ครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันมันเล็กไงมันหาไม่เจอ
<laughs> เล็กจัดไป
ซึ่งเนี่ยอีริกสันเขาก็จะแบบดังมาอย่างนี้แล้วตอนหลังเขาก็มาควบรวมกับโซนี่
อ่า ผมจำไม่ผิดเมื่อก่อนสโลแกนเขาก็บอกว่าเขาเป็นนวัตกรรมที่ apply มาจากการสื่อสารของเครื่องบินนะ
อ๋อเหรอ
ใช่เนี่ยผมจำได้เลย
แต่ที่ที่ผมชอบคืออะไรรู้ไหมไอ้รุ่นหลังสุดอะที่เขามาควบรวมกันโซนี่ก็เอา
อ่า
Walkman อะที่เป็นจุดเด่นของตัวเองอะมารวมกับโซนี่
ครับ อ่า
กลายเป็นมือถือที่ฟังเพลงเพราะอ่า
ใช่เพราะเขาแบบเขาย้ำแล้วว่าเขา Walkman
ใช่และนั่นก็คือตัวอย่างนะอันนี้นี่นี่ภาพนี้จะเห็นเลยว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายยี่ห้อมาก
อ่ะ มันมีวิวัฒนาการของมือถือมาเยอะแยะจริง
โอ้ แบล็คเบอร์รี่เนี่ยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
ๆครับ
นะฮะแล้วก็
เกิดคู่แข่ง
นั่นก็คือ iPhone
อ่า
iPhone นะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าปีต่อมา
ห่างกันห้าปี
ซึ่งสองยี่ห้อนี้ก็สร้างปรากฏการณ์เขย่าโลกโดยเฉพาะ
ถูกต้อง
iPhone ซึ่งต้องพักไว้ตรงนี้ครับ
ถูก ครับ
ตอนหน้าเราจะพูดถึง iPhone และโฆษณาอันเยอะแยะในจักรวาลของมือถือ
อืม
บอกเลยว่าถ้าใครนะย้อนอดีตได้นะต้องดูตอนหน้าเลย
อืม ครับ
ผมดูแล้วผมว่าเออเว้ย เจ๋งว่ะ
อืมมันเจ๋งจริงอ่ะ
อ่ะแล้วฝากไว้นะครับว่า
ครับ
มีมือถือที่ดีไม่พอต
ครั้บ
องมีเครื่องเสียงที่ดีไว้ฟังเพลงด้วย
เดี๋ยว คุณไปลิงก์ได้ยังไงมันมือถืออะไรไปเกี่ยวกับเครื่องเสียง
ย้อนเข้าไป เฮ้ยมันต้องมีมือถือโทรไปสั่งไง
คุณกำลังจะบอกว่า Smart Vintage เนี่ยเขารองรับมือถือสมัยนี้ด้วย
ใช่เสียบสายแล้วฟังได้เลยอ่า
อ่าโตเห็นไหมผมบอกแล้วเครื่องเสียงดีๆต้อง Smart Vintage
อ่ะและนี่คือทั้งหมดของวัยรุ่น เก้าสิบ ในตอนนี้
ครับ
พบกันใหม่ผมพี่ธรแล้วก็พี่ไก่นะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ